กระสุน
มีคนขับรถมาอยู่เฉยๆไปก่อน
ฝั่งฝั่งนี้
นี่ไงยิงเร็วข้างหลัง เฮ้ยฆ่าคนเดียวสองตัวเลยเหรอ
อ่ะฮะ
เฮ้ยโอ้โหยอดเลยไม่พ่อฆ่าไม่ทันเลย แต่ปืนกันมันแรงนะที่เพิ่งเก็บมาเมื่อกี้
ไอพ่อเราอยู่นอกวงแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราขี่รถมันนี่แหละ
เอ๊ะใครยิงอ่ะ แกมีคนยิงเรามีคนยิงเรา
หนูยิง พ่อเราอยู่รถก่อน
เราพูดมาถอยมาเร็วมีคนยิง
โอ้ยลงรถก่อน
เดี๋ยวตายนะเดี๋ยวตายนะ
พ่อพ่อกำลังถอยอยู่เนี่ย ผม
ไป
เอาของอยู่ตรงนี้เยอะเลยมาเอาดิ
เราตกน้ำไปเฉยเลย
พ่อพ่อมาเอาของตรงนี้ดิตรงที่หนูอยู่เนี่ย
เอาของไรพ่อตกน้ำ
เอา ไปด้วยไปเอาเจ็ตสกีเหรอ
เราพ่อจะไปเก็บของก่อน
พ่อวงมาแล้ว
ดูแล้วเดี๋ยวมีเจ็ตสกีอยู่เรืออยู่ตัวอะไร
อืมใกล้ลงแล้วเนี่ย อุ้ยหนูลงรถไปเก็บแฮร์รี่ดีกว่า พ่อพ่อรอหนูด้วยได้ไหม
ได้ อุ้ยเราขึ้นเรือไม่ได้เพราะว่าวงมันไม่มันวงมันอยู่บนบก
อ่าฮะ
เราต้องเดินไปละ
เออก็ได้ พ่อบนบกครับผม
ไป
อ้าวพ่อเก็บแฮร์รี่เองเฉยไม่เป็นไรหนูมีเลือดอยู่
เฮ้ยมีคนมาครับ หมอบอยู่หมอบอยู่เดินไปเลยกันเดินไปเลยกัน
หนูไปตีกระทะมันนะ
เดินไปเลยเดินไปเลยหมอบอยู่ ระวังนะระวังนะ
มัน
เรียบร้อย
มันตายแล้ว พ่อมีของคนขับรถมานะระวัง
เก็บของมา
มีกล้องด้วย พ่อดิ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ไป วิ่งเข้าวงกัน
ไป
ทางนี้ทางที่หนูไปเนี่ยทางที่หนูหันหัวไปอยู่
อืม หนูนำเลย
มาสิ อ้าววิ่งไม่ได้ พี่ว่ามีคนมามีคนมา
ยิงดิ
ออกมา
เรียบร้อยไป
พ่อยิงมันเหรอ
อืม
สองคนนั้นมาเป็นเพื่อนกันแน่เลย
สงสัยมาช่วยมั้ง เห็นคนก็รีบบอกไงล่ะจำ
พ่อเดินตามมาเลย เราอยู่ในวงอุ้ยมีคนอยู่ข้างหน้าพ่อระวัง
ไหนอ่ะ
มันมีรอยกระสุนปืนอยู่ข้างหน้าเรา
อ๋อโอเค แสดงว่าตรงนั้นนะเราซุ่มอยู่ในบ้านนี้ก็ได้มั้ง
เออตรงนี้แหละมาแถวๆตึกนู้นเลยพ่อตึกนู้นตึกนู้น ตึกนี้แหละตึกนี้แหละปิดประตูด้วยปิดประตูด้วย
แล้วแต่หนู
พ่อมีคนมาเข้าแล้วไม่เป็นไรหรอกช่างมันไปขึ้นชั้นสอง
ไปดิ
เร็วเราอยู่ในวงแล้วเนี่ย มีคนมาเก็บของเรียบเลย อ้าวพ่อไอ้นี่อยู่ไหนอะ พ่ออยากไปบ้านหลังนู้นนะแต่มันไม่มีบันไดให้ขึ้นอะ
สมมติก่อนวางตัวก่อนวางมก เอาดีๆเอาดีๆ ยังไม่หมดเลยเซิร์ฟสั่งยังไง
ไม่เป็นไร ถ้ามีคนมาแล้วนะเนี่ย
ไปดีกว่า
ไม่มีรถอ่ะ
วงมาแล้ว
เออไปดีกว่า ไป พ่อไปทางนี้สิ ไปแล้วนะ
ไปดินำเลย
วิ่งมาสิ ไปไปแล้ว ถือปืนไปเรียกจะดีกว่า
อืม วิ่งไปทางไหนนะ
ไปพ่อมีกระสุนปืนมีกระสุนปืนเดี๋ยว
เออหาที่กันบังเลย
เดี๋ยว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  ต้นไม้นั่นแหละ วงจะมาไม่ว่า
ไปเดินไปเลยเจอก็ยิงมัน
ไปลูก โอเค เจอกระสุนปืนอยู่ข้างหลังแล้วพ่อ
มันยิงมันยิงกันอยู่
ไปเถอะ เดี๋ยว พ่อ
นี่มันยิงกันอยู่บนนี้
ใช่บนเขาเนี่ย พ่อพ่อจะขึ้นไปทำไมอ่ะ
เอ้าเราก็ต้องดูก่อนสิ
โอเค
มันอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยจะผ่านมันยิงเราทำไมนี่เจอแล้ว ตายปะ
พ่อมันยิงหนูมันยิงหนู
ตายแล้วมันตายแล้วหลุดลบเลย
หลบอยู่แต่ดีนะเลือดหนูไม่ลดมาก
มันตายแล้ววิ่งกลับ เดี๋ยวอยู่ตัวหนึ่งมั้ง
ไม่รู้อะ
กูกำลังจะบีบแล้วครับตามพ่อมา
โอเคค่ะ
ตามพ่อมาป่ะ
ตามอยู่ ไม่ต้องห่วงคนได้ไหมอะ ห่วงวงก่อนนะ
ห่วงคนสิ มันจะยิงเราตายสิ
แล้วถ้าวงบีบเราตายก็มีค่าเท่ากันนะพ่อ
งั้นก็ลุยเลย
ไป เร็ว
เราอยู่เราอยู่ใกล้วงเดียวเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกเข้าไปเร็ว พ่อเร็ว
วิ่งอยู่หรือวิ่งตรงไปเลย
เสี่ยง เสี่ยง รับความเสี่ยงนะพ่อ เก็บของมันเปล่า
เก็บดิ
เก็บนะ โอ้ได้เป๊ปซี่ โอ้พอละไปแล้ว มีของตกตรงนั้นด้วยพ่อ
ไปวิ่ง
ไป วิ่ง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 
วิ่งไปเอากล่องนะไปเอากล่องนั่นแหละ
โอเคกล่องคริสต์มาสนะ
ได้ของดีใช่ใช่
โอเคได้ จัดไป จัดประหลัดบอกประหลัดลาออกบอกว่าอะไรจัด
เดี๋ยวมาจากไหน
มีคน ในยูทูบ <laughs> โอ้พ่อมีของแค่นี้กระเป๋ากับปืนอ่ะ
เอาไปดิปืนมันแรงนะเก็บปืนใช้ปืนนั้นที่นั่นแหละเออ
จริงเหรอ
เก็บปืนในนั้นแหละ
เอ
ใช้ปืนนั้น
อ เก็บปืนอะไรบ้างนะ
รีบรีบทำเดี๋ยวมันมายิงมีคนเล็งเรานะ
โอเคได้แล้วพ่อได้ปืนแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ
เก็บเก็บมายัง ไปหาที่ซุ่มเลย
ไปเร็วบ้านตรงนู้นไง
ไปดิ
บ้านอ่ะเนี่ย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 แถวแถวฝั่งนู้นอ่ะ ไม่รู้ว่าเราออกนอกวงนี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้มี
นี่นี่ตรงนี้มาตรงนี้
หินน่ะเหรอ
เออตรงหินนะมอมาหมอบดิ
โอ้โห ชิวเกิน บ้านหลังนู้นไหม
นี่มันนั่งมาทำมาเถอะมาหมอบตรงนี้เนี่ย
อ่ะ สวัสดีนาย
อย่าหมอบใกล้กันนะมันจะเห็น ต้องหมอบใกล้ๆกันหน่อยเออแล้วก็
ทำตัวเหมือนหิน
แล้วก็ หมุนหมุนดูรอบๆว่ามีใครเดินมาไหมอะไรไหม
แปะ ไม่ใช่นะ ถ้าเราตกลงไปนี่คือเจ็บแบบเจ็บเลยนะ ขอเติมกระสุน
มีคนขับรถมาอยู่เฉยๆไปก่อน
ฝั่งฝั่งนี้
นี่ไงยิงเร็วข้างหลัง เฮ้ยฆ่าคนเดียวสองตัวเลยเหรอ
อ่ะฮะ
เฮ้ยโอ้โห ยอดเลยไหมพ่อฆ่าไม่ทันเลย แต่ปืนกันมันแรงนะที่เพิ่งเก็บมาเมื่อกี้
ไอพ่อเราอยู่นอกวงแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราขี่รถมันนี่แหละ
เอ๊ะใครยิงอ่ะ แกมีคนยิงเรามีคนยิงเรา
หนูยิง พ่อเราอยู่รถก่อน
เราพูดบินมาถอยมาเร็วมีคนยิง
โอ้ยลงรถก่อน
เดี๋ยวตายนะเดี๋ยวตายนะ
พ่อพ่อกำลังถอยอยู่เนี่ย เติมเลือดแล้ว
คนยิงเราหลบหลบไปก่อนหลบตรงต้นไม้อย่ามาหลบใกล้กัน
กินเป๊ปซี่ก่อน
ต้นไม้แต่
กินเป๊ปซี่ทิ้งเรียบร้อย ไอพ่อวงมา
ดูแล้วยังไม่มายี่สิบเก้าวิ เดี๋ยวพ่อวิ่งไปก่อนนะถ้าแกมเล็งไปที่พ่อนะถ้ามีใครยิงพ่อแกมก็ยิงมันนะ
พ่อเราว่าเราขึ้นรถดีกว่าไหม
รถมันจะระเบิดแล้วแกม
จริงเหรอ
นะแกมจะโดนยิงตายเชื่อพ่อไหม
เชื่อ
แกมต้องหลบดีๆ ไปตามพ่อมาพ่อวิ่งไปก่อน
โอเค พ่อ
มาตามพ่อมา วิ่งไปก่อนแกมพ่อวิ่งถ้าพ่อโดนยิงแกมจะได้ไม่โดน
ผมวิ่งตามพ่ออยู่
มาเลยเหรอ
อือฮึ ผมมุ่งมั่นในตัวพ่อไง
มุ่งมั่นในตัวพ่อเลย
ใช่ มุ่งมั่นมากในชีวิตนี้
อ่ะหลบตรงนี้เห็นอยู่ในวงแล้วตอนนี้อยู่ในวงแล้วปลอดภัยแล้วแต่นี้ถ้าไม่ปลอดภัยก็
มีพ่อมีมีฝั่งนี้มีฝั่งนี้มีคนอยู่ฝั่งนี้
จะมีคนนั่นแหละอย่าอย่าออกไปสิอย่าออกไปให้มันเห็นสิ
ต้องได้ที่หนึ่ง ไอพ่อวงมาใกล้เรามากเลยอ่ะ
ช่างมันเถอะ
อ๋อหนูโดนหนูโดนอ๋ออ๋ออ๋อฝั่งข้างหลังฝั่งข้างหลัง
โดนตรงไหน ไหนวะ
ข้างหลังนั่นแหละนั่นแหละ โอ้ตาย
มองไม่เห็นตายตายเหมือนกัน
จบ
แต่ชื่ออะไร
โอ้ยอยากเล่นอีก
ที่หก อ่ะเล่นก็เล่นอีก
เล่นอีก yes
อีกตาเดียวพอนะสามนี้
ตอนสุดท้ายแล้วค่ะ
นี่สามทุ่มแล้วนะ
ค่ะ หนูนอนได้สามทุ่มครึ่ง
ว่า
แบบ โอ้ยยังไม่ได้ไปแบบภูเขาเอเวอเรสต์ยังไม่ได้ไปเที่ยวเลยอ่ะ
อ่ะมากดพร้อมเลยกดพร้อมรอเลย
คือแบบโอ้เต็มพร้อมแล้ว
เป็นมิเกมสุดท้ายแล้วนะ
ค่ะ
นอนนี้เรียนหนังสือต่อ
โอ้ยพ่อยังไม่ได้สั่งหนังสือเลยเลย
เหมือนเดิมทำเหมือนเดิมคณิตศาสตร์นี้คณิตศาสตร์
เขียนสามหน้าใช่ไหมทำสามหน้าใช่ไหม น้องๆพี่ลืมคุยกับน้องเลยคุยแต่กับพ่อ อ่าพี่เล่นอีกตาเดียวเท่านั้นเดี๋ยว
อ่ะกดพร้อมดิไม่กดสักทีอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มาไลฟ์อีก
อ่ะนี่เกมสุดท้ายแล้วนะ
ค่ะ
ดี
เฮ้ย นานทีได้เล่นนะคะพี่เป็นผู้หญิงพี่ไม่ชอบเล่นเกมบาร์บี้
นั่งดีๆ นั่งดีๆ
พี่ชอบเล่นเกม PUBG มันสนุกดีมันยิงแบบโอ้โหยพ่อหนูอยู่ตรงน้ำตกเลยเนี่ยว่ายไปหาน้ำตกดีกว่า
เออ อืม
สนุกพ่อ ถ้าถ้าพ่อมาแล้วพ่อไปหาน้ำตกเลยนะ
อืม
เออเต้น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 หนูวิ่งไปขึ้นน้ำตกดีกว่า อืม ไปน้ำตกเลยน้ำตกน้ำตกจ้าน้ำตกน้ำตก ว้าว
ทะลุได้มั้ง
เนี่ย อ้าว
เข้าถ้ำ
อุ้ยพี่มีถ้ำ
เป็นถ้ำน้ำตกสวยไหม
สวยสวยสวย อือหือ ถ้ำทะลุได้จริงๆจะว่ายน้ำเล่นอยู่ในนี้พ่อพ่อพ่อมาหาหนูนะ พ่อว่ายมาหาหนูหน่อยนะมา
ไม่ก็บินจะขึ้นแล้วหนูเล่นไปเลย
โอเคโอเค ห่วงใยพ่อเนี่ย
ผมบนสะพานมองไปเห็นเป็นลุงกินน้ำ
จริงเหรอใช่ใช่ตรงตรงเนี้ยตรงใช่
เนี่ย ใช่ปะ
มองเห็นเป็นลุงกินน้ำพ่อเห็นหนูไหมล่ะ
เห็น
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูออกไปให้ดูตาเอ๋พ่อ <laughs> วิพ่อเราอยู่ตรงหิมะเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวลงเนี่ยแหละตอนนี้
ลงนี่นี่นี่จุดหนูเจอบ้านตรงเนี้ยลงเลยพ่อลงเลย ลงเลยลงเลย
เดี๋ยวสิมันยังไม่ให้กระโดดเลย
อ่าลงเลย ไม่มีใครลงพ่อ
เชื่อชัวร์เปล่า
เออมีมีอยู่สองคนมั้งไม่รู้อะพ่อบอกชัวร์เปล่าอะ อยู่ใกล้เอเวอเรสต์เราก็ปีนเอเวอเรสต์เล่นก็ได้นะเอาวะ นี่พ่อหนูขอบ้านฝั่งนี้นะพ่อพ่อเก็บฝั่งนู้นให้เรียบเลยหนูเก็บฝั่งนี้ให้เรียบเลยโอเคไหม
โอเค
มีรถอยู่ตรงนี้จะกลัวอะไร ไป แยกกันเก็บของ เออเจอเจอเจอ โอ้ยเจอของอ่ะเฮ้ยหนูก็เจอปืนแล้วนะ แป๊บเจอปืนหนึ่งกระบอก ไม่ใช่ปืนเกรเดลเฮลแน่นอน เปิดประตูต้อนรับจ้ะ ว้ายได้ปืน พี เอ็ม มาด้วย เปิดไม่ออกอ่ะ ไม่ได้ฮะ เก็บฝั่งนี้ให้เรียบเลย ถ้ามีคนเดี๋ยวหนูยิงมันเอง ไม่ต้องห่วงหนูหรอก ตอนนี้หนูเริ่มยิงได้แล้วเพราะตอนนั้นหนูยิงเองสองคนเลยพอเห็นใช่ปะ
เก่งแล้วเล่นเก่งแล้วเห็น
จุ๊บ ได้กระเป๋ามาหนึ่ง
ดู
พ่อยิงเหรอ
อืมมือลั่นมือลั่นไป
ทุกทีเลยอ่ะ
ยิงไปโดนต้องไปตั้งค่าใหม่ให้มันมีแค่ปุ่มยิงปุ่มเดียว
หนูมี I and an Apple ด้วย ได้กล้องจุลทรรศน์มาหนึ่ง ชุดเกราะเราใส่ก็ไม่ช่วยอะไรเราเลยนะเนี่ยพ่อ
กระสุนมันแรงไง
ก็ใช่ไงกระสุนยิงนัดเดียวก็ได้
แต่มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งไงดีกว่าไม่มีก็
ใช่ อ่าฮะหนูเก็บชุดเกราะได้แล้วหนึ่ง ตรงนี้แหละ ปึ๊บ I am an apple I am the bird
เกมสุดท้ายแล้วนะ
ค่ะ
จะแพ้ชนะก็ต้องเลือกเล่นนะ
ค่ะ
เล่นให้ดี
ไม่ ได้ ปึ๊บขึ้นบ้านหลังนี้เลย
อยู่ในวงใช่ไหม
ใช่ อ่าฮะ พอเมื่อกี้เสียงหนูเก็บของนะไม่ต้องตกใจ
วงกว้างจัง มีรถใช่ไหมแกเห็นรถอยู่ใช่ไหม
มีมีอยู่ฝั่ง
โอเค
ฝั่งนู้นอะ
เราอยู่ใกล้รถก็สบายใจละ
ว่ามีเครื่องมือคุณหมอโอ้ยหนูเก็บได้โอ้ยอย่างเดยเยอะดี พ่อเก็บฝั่งหนูหนูเก็บฝั่งพ่อ
ใครยิงอ่ะ
หนูยิง
ใจหมดเลย
หนูเพิ่มกระสุนปืน
ก็ก็เอาแล้วก็โดนแล้ว
เฉยเฉย ของในกล้องเด่นดีก่อน โอ้บ้านนี้พ่อมาเก็บไปหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยบ้านนี้มีคนเข้าเหรอหรือแกมเข้าวะ
หนูเข้า
เหรอ
เออ หนูเข้าไปเยอะแล้ว เนี่ยเข้าไปตั้งนานแล้วนะบ้านหลังเนี้ย
อืม ตกใจ
<laughs> พี่พ่อไปบ้านหลังนั้นปะบ้านหลังนู้นมีเป๊ปซี่อ่ะ ขึ้นได้ปะ ไปละ พ่อเฝ้าให้ด้วยได้ปะ
ไปไหนจะไปไหน
เป็นบ้าบ้านหลังนี้เลย
ไปดิ
บ้านหลังนี้เก็บแล้ว ว้ายอยากได้ปืนช็อตเฮดจังเลย เฮดออกมา อึ๊บ อืม ได้ปืนเบบี้กันมาด้วยพ่อปะ
เบบี้กันเลยไม่เอา
เบบี้กันอ่ะฮะ ไม่เอาทำไมไม่เอาปืนนี้ดีนะ
ไปเลย
แรงด้วย
เออเก็บไว้ใช้เอง
เฉยเลย เฉยเลย โอ้ย อุ้ย ยังใครปิดประตู ดังปังเลยเนี่ยนิสัยไม่ดีเลยนะเนี่ย เฮ้ย พ่อหนูหนูเข้าแล้ว
เสียงอะไรนะ
เสียงไม่เสียงเครื่องบิน เสียงคนขับรถต้องมีรูปพวงมาลัย โอ้ยไม่มีของดีเก็บเลยเหรอ อุ้ยเหมือนบ้านนี้มีคนค้นแล้ว พ่อแน่เลย ใช่ไหมเนี่ย เจอหลักฐานพ่อค้นเรียบร้อยแล้วจ้ะ เราอยู่ในวงเนี่ยตอนเนี้ยพ่อไปปีนภูเขาเล่นกันไหม ไปไหม
ไปดิ
ขับรถไปไหนไปเร็ว ไปปีนภูเขาเล่นกัน
อ่ะไปพ่อพาเที่ยวหิมะไปเที่ยวนี่
ไปฮารุมาเนะ
ไปเที่ยวไอ้นี่หิมะไปดูหิมะพ่อพาขับรถพาไปดูหิมะ
เฮ้ยมีของตกอ่ะพ่อแวะเก็บก่อนเปล่า
ตกที่ไหนกัน
นี่ไงตรงเนี้ยโดดร่มเนี่ยมีร่มเนี่ยลงมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
อ๋อจะมีคนนะสิ
เออ
เราขับไปดูก็ได้ขับไป
ขับไปดูเถอะ ถ้ามีคนก็ค่อยชนมัน
มันมันอยู่มันอยู่ใกล้เราใช่ไหม
เออ ขับไปเนี่ยตรงเนี้ยก็ถึงแล้ว เนี่ยตกตรงเนี้ย
เออเราอยู่เออเราอยู่ใกล้เอา
เอาแล้วชนต้นไม้ทำไมเนี่ยไป
เออเบรกสะบัดคาดุดหัวเทียนเสีย
<laughs> ตรงนี้เลยโอเคพอ
รีบรีบเก็บรีบไปนะเพราะเดี๋ยวคนมันจะลงมาเต็ม
อุ้ย โอ้ของดีทั้งนั้น ใครพลาดก็บ้าแล้ว เอาหนูเข้ารถรอแล้วนะ เร็ว
แป๊บนึง
ขึ้นรถ เฮ้ยหนูได้กล้องดีมาแล้วหนึ่งอัน
ไปขึ้นหิมะเลย เอ้าทำไมพ่อมีปืนอันเดียววะ
พ่อแต่ว พ่อมีวงอยู่ตรงเนี้ย
อะไร
เออเราออกวงทำไมอ่ะ
แกบอกแกจะไปดูหิมะ
ไม่ไม่เอาพ่อพ่อรอหนูด้วยรอหนูด้วย
อ้าวแล้วลงไปทำไมล่ะเดี๋ยวมีคนยิงเราแล้วเร็ว
พ่อขับพ่อขับไปทางนู้นเลยเพราะวงมันอยู่ทางนู้น
แกบอกแกจะดูหิมะ
ไม่ดูแหละ วงมันอยู่ทางเนี้ย ออกนอกวงไปสิ อยากออกก็ตามใจ ไปขับไปตามถนนเนี่ยแหละ
ขึ้นเขาแล้ว
เออขึ้นเขาดีกว่า
เข้าวงแล้วเนี่ย
ไงไปหาที่ซุ่มนั่นไงเจอ พ่อ หนูบอกว่าหนูเลือดลดเข้าใจ
รถไม่ดีรถไม่ดี
ไม่ดีอะไรคนขับอะ คนขับไปดีไหมเรา
เข้านี่ไหม
ไม่เอาโอ้ยชนอีกแล้วไปจอดใกล้ๆหน่อย เอ๊ะที่เดิมไหม ที่เดิมไหมไปเก็บ
เราอยู่เราอยู่ตรงนี้อ่ะที่แรก
ใช่ตอน จะแล้วจะเลยทำไม
เราอยู่ตรงกลางเลยเนี่ย
เข้าหมู่บ้านนี่แหละอยู่บ้านเดียวกันนี่แหละ แล้วเราจะไปไหนกัน
นี่บ้านนี้
อย่าชนต้นไม้สิ เด็ดเด็ดเด็ด จะโดนได้จะโดนไปจอดใกล้ๆกว่านี้
ลงนะ นี่แหละ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ บอกให้ไปจอดใกล้ๆกว่านี้ก็ไม่จอด
ระวังนะเหลือแค่เหลือแค่สิบหกคนเองนะเรา
ใช่ใช่
เรายังไม่ได้ยิงใครสักคนเลยเราจะโดนยิงโดยที่ไม่ได้ยิงใครหรอก
ใช่หนูยังหนูยังไม่ได้ยิงใครด้วย
อืม
ตอนเนี้ย
นั่น
หนูยิง
ปืนไม่ดีอ่ะ
ใช่ปืนมันไม่ดีปืนมันลั่นแล้ว แล้วแบบคือแบบ
กดหมอบหมอบไปนะ
พูดไม่ถูกอ่ะ
กดหมอบหมอบไปแล้วนะเผื่อมีคนมาเห็นเรา
อ่า เจ๊
มันมีคนยิงกันแล้วนะ
<laughs> ใช่ใช่
ตรงเนี้ย
แถวแถวเฮ้ย เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน
แกไม่หมอบเหรอ
มองอยู่ มีคนหันหันหน้าไปทางนี้ดิเนี่ยมีคนยิงทางเนี้ย ถ้าเราฆ่าคนได้พ่อตอนนั้นอ่ะหนูเทพมากเลยอะ ยิงสองคนทีเดียวอ่ะแบบบรึบรึบรึบสายโทรศัพท์ไปมาด้วยนะ คือพ่อไม่ได้ยิงสักแอะเลย คือแบบ
ยอดเลย
แบบ อมตะคือแบบเทพเลยอ่ะ
<laughs> แบบเทพเลยอ่ะ
ใช่ คือแบบขนาดถึงเทพเลยอะพ่อ แบบแบบ
เทพโพงามอ่ะ
เฮ้ย ชื่อเขาเรียกชื่อเขาทำไม
อ่าเราอยู่เราอยู่กลางวงเป๊ะเลยลองดูดิ
นั่นไง
อยู่กลางวงเลย
มีบ้านอยู่ตรงนั้นอะเดี๋ยว
แต่ต้องไม่ไม่ไปไหนนะเดี๋ยวสิบคนเองเดี๋ยวสิบเอ็ดคนเอง
โอ้
ซุ่มตรงนี้แหละเห็นไหม ขี้เกียจเดินละ
เก็บของก่อน พื้นที่ไม่เพียงพออีก รถเราอยู่ตรงเนี้ยมีใครมาเราก็ยิงมันแค่นั้นนะ เพราะมันอยากได้รถเหมือนเรา
เดี๋ยวเดินให้มันเดินเดินมากๆคนมันก็เห็นว่ามีอะไรขึ้นไหว หรือจะไปยิงเล่นดิ
ปืนมันไม่ดีไง
อยากยิงอะเด็กใช่ป่ะอ่ะ
นั่น
เห็นยิงเล่นนะ
ไม่ใช่ปืนไม่ดี
ไม่ดีอะไรสักหลายรอบนะ ยิงเรียกแขกเดี๋ยวแขกมาเยี่ยม
เติมกระสุนเสร็จแล้ว ปิดประตู บอกว่าให้ปิดประตูไม่ได้ให้วาร์ป เอาเอา เอาก็
มีคนมาดูดิ
ไม่มี โอ้โอ้จะตกจะตก
นั่งก็ได้ไม่ต้องไปยืน
พ่ออย่า ก็นั่งอยู่เนี่ย
นั่งอะไร
ก็นั่งอยู่เนี่ยเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย เอ้า พ่อจะเบียดทำไม จะทะลุกำแพงได้อยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยพ่อเล็งเหรอพี่พ่อขอปืนนั้นได้ไหมอ่ะ
แกมอยู่ห้องนี้พ่ออยู่ห้องนี้
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
พ่อพ่อหนูขอปืนนี้ได้ไหมอ่ะที่พ่อถืออยู่เนี่ย
ทำไม
นะนะ
ไอ้ปืนพ่อถืออะไร
ปืนที่พ่อถืออ่ะ
เนี่ย
เนี่ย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 ปืนเนี้ยปืนเนี้ย
โอ้ยมันไม่ดีปืนแกมถือแรงกว่า
อืมงั้นหนูเอาปืนนี้ไปให้พ่อพ่อเอาปืนนี้มาให้หนู ได้ไหม
นี่เนี่ยดีแล้ว
โอ้ยทำไมอ่ะ
มันเหลือห้าคนเองเหลือเก้าคนเองมาแย่งปืนกันตอนนี้
โหอะไรเนี่ย ขอก็หน่อยก็ไม่ได้
ปืนเยอะแยะเนี่ย
พ่อพ่อหนูว่าพ่อมาเฝ้าทางรถดีกว่ามา
ปืน นะนะยิงกันแล้วนะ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 หมดจะเอาปืนนะ
ฝั่งนี้มันโล่งโจ้งไป
นะ ยิงกันแล้วนะนะ ใส่กันนะโนเนียแล้วนะ
ฟังฟัง
ไม่หมอบนะ
ก็มองไปเนี่ย หรือว่าเรานอนเลยดีกว่า
แน่นอนเลย
อ่ะเอาเอานอนสิ
เขาไม่มาเขาจะดูคนด้วยเดี๋ยวมีคนจะมา
ล็อกหมอบ
ถ้ามีคนมาแกมค่อยขึ้นมายิง พ่อเรียก นอนดู YouTube ไปก่อน
<laughs>
มี YouTube มีแท็บเล็ตมาป่ะ
ไม่ได้เอามาในกระเป๋ามีแต่กระทะเอาไปทอดไข่ดาวกินอ่ะแต่ไม่มีแก๊สอ่ะ
เหรอ เหรอ
หลับก่อน ฟี่ ฟี่
นี่นี่มีคนมาแล้ว
อุ๊ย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  ไหนอยู่ใส อยู่ใส พ่อพ่อเฉยเฉย
ไอ้พ่อยิงไม่โดนเลยวะ
เฉยเฉย
แกมายิงเหรอ โอเคเรียบร้อยโรงเรียนจีน
ไปเก็บของมานะ ปึ๊บอุ้ยของดีทั้งนั้น
ของดีป่ะ
เรียบร้อยพ่อมีกล้องด้วยนะพ่อเอากล้องเปล่า
ไม่เอาไม่เอาเอาเลย
เรียบร้อยแล้วนะเก็บของเรียบร้อยแล้ว
เอาขึ้นมาหาทางขึ้นมา
ไอ้ทางหนูโดนหนูโดน
หาทางขึ้นมา
โอ้โอ้โอ้
จำโดนเหรอ
เออโดนนิดเดียวแต่เพิ่มเลือดแล้วเมื่อกี้ข้างล่างอ่ะ
เหรอมันอยู่ข้างล่างเหรอ
อ่ะ ใช่
พอเอง
ลงไปเลยพ่อ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ข้างล่างอ่ะ ล่างเลยอ่ะแบบล่างสุดเลยอ่ะ
ก็อยู่พออยู่ข้างล่างเนี่ย
ดีนะเพิ่มเลือดทัน งั้นน่ะตายก่อนแล้ว
แกมาอยู่หลังนี้มาตรงนั้นแกมาอยู่นอกวงอยู่
หลังไหน ใช่ใช่
แกมาอยู่กับพ่อเนี่ย
ได้ค่ะ
เนี่ยขึ้นไปหลังนี้แหละ อยู่ข้างบนหลังนี้แหละ นั่นมันยิงกันนะ แกมโดนเหรอ
ไม่ได้โดน กระสุนหนูไม่ได้หายด้วย เพิ่มกระสุนก่อน
แกมโดนยิงไง อยู่บนไปอยู่บนเพราะอยู่ข้างล่างเอง
มันไม่
พอคุ้มกันข้างล่างเองแกบนข้างบนไป
ปืนนี้หรอกปืนเลนดี
มันยิงกันใหญ่เลย เหลือห้าคนแล้วว่ะโอ้โหฟุกว่ะอยู่ได้ไงวะเนี่ย
ไม่จริงอ่ะพ่อ
อ่ะแกม
ปืนปืนหนึ่งลั่น
แกงพ่อ
ไม่ใช่
แหม แกงพ่อสิ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เดี๋ยวมันมายิงแกมนะเพราะมันเห็นนะมันเห็นกระสุนสีแดงๆในแผนที่เอากันมาหา นั่นพ่อโดนแล้ว
อ้าว
ไปแล้ว แกมต้องแกมต้องช่วยแล้วล่ะแกมต้องยิงมันแล้วล่ะพ่อโดนละ อยู่มันยิงจากไหนไม่รู้เหมือนกัน อ๋อนี่มันมันอยู่นอกวงมันกำลังเดินเข้ามา นั่นแหละ
โอ้ยโดนโดนโดน
โดนโดน
มันอยู่ตรงนี้ใส่แมสด้วยคุณหมอ
เออ
คุณหมอ
โอ้ได้ได้ที่สาม
คุณหมอเขาเป็นคุณหมอ
อ่ะไปจบไลฟ์ละ
วันนี้พี่ขอลาไลฟ์ไปแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันต่อพรุ่งนี้นะไลฟ์อีกไลฟ์หนึ่งนะสามตอนเหมือนกันนะเออ โอ้ยยายปวดแขนเหลือเกิน
อ่ะไป อุ้ยกดผิด
เพราะพรุ่งนี้ทำคณิตศาสตร์หน้าใช่ไหม
อ่ะคำนี้สันหน้าแล้วก็ ภาษาอังกฤษมาทำเหมือนเดิมอ่านฝึกเขียน
สามหน้า
ถามว่าคุณเป็นยังไงบ้างคุณทำอะไรอยู่คุณว่างไหมอะไรพวกเนี้ยนะ
ไม่ต้องลอกตามเขาใช่ไหม
อ่ะเราคิดเองก่อนเราก็มาเขียนเองถ้าเราจำไม่ได้เราค่อยเปิดดู
คำไหนก็ได้
โอเคปะ อ่ะไป
โอ้ยายขอลาก่อนนะหลานหลานเอ้ยยายง่วงแล้วโอ้ไปก่อนแล้ว
บายบ๊ายบาย
ไปไปยายไปแล้วยายไปอาบน้ำก่อนยายยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ยตอนเช้ายายไลฟ์เช้าเนี่ย ยายไปอาบน้ำ